มูลบ้านเป็นล้านแต่ไม่อยากเสียเงินฟรีๆ คุณต้องดูคลิปนี้ค่ะ ก็เวลาที่เราไปประมูลกรมบังคับคดีเนี่ยจุดหนึ่งที่มันเป็นข้อเสียคือ เราไม่สามารถเข้าไปดูในบ้านได้นะมันเหมือนกับการที่คุณซื้อของเหมือน ที่ราคาเป็นหลักแสนหลักล้าน แต่คุณไม่ได้เห็นของข้างในทั้งหมด ดังนั้นถ้าใครจะมาเป็นสายลงทุนกรมบังคับคดีหนึ่งนะสิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญคือฝนบอกแล้วว่าเราเข้าไปดูข้างในไม่ได้มันจะเป็นตัวตัดสินว่าตกลงบ้านสภาพแบบนี้คุณควรซื้อมันในราคาเท่าไหร่ การที่คุณจะเห็นสภาพมันได้ดีที่สุดมากที่สุดคือคุณต้องเดินทางไปดูด้วยตาของคุณเอง แล้วก็ประเมินราคาว่าตกลงแล้วจากสภาพที่คุณเห็นแล้วเนี่ยมันควรที่จะถูกซื้อในราคาเท่าไหร่ ถึงจะเอามาทำกำไรให้กับเราได้ 2คุณต้องดูก่อนว่าทรัพย์นี้มีคนอยู่อาศัยหรือไม่นะคะสำหรับการลงทุนกรมบังคับคดีเนี่ยเราจะซื้อทรัพย์มาซื้อกรรมสิทธิ์มาโดยที่มันอาจจะเป็นบ้านที่มีคนอยู่อยู่ หรืออาจจะเป็นบ้านร้างก็ได้ ดังนั้นเนี่ยถามว่ามีคนถามฝนมาเยอะเหมือนกันนะว่า ลงทุนบ้านที่มีคนอยู่ได้ไหมฝนให้ไอเดียอย่างนี้ละกันว่าจริงๆแล้วอะค่ะทุกอย่างมันลงทุนได้ ถ้ามันอยู่ในต้นทุนที่เหมาะสม หรือในราคาที่เหมาะสมกับการลงทุน คุณต้องคิดด้วยว่าการที่คุณซื้อทรัพย์ที่มีคนอยู่อาศัย คุณมีความเสี่ยงที่อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมฝนยกตัวอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายในการฟ้องขับไล่ หรือค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือให้เขาย้ายออกนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเผื่อค่าใช้จ่ายในตรงนี้เพิ่มขึ้นมา และจริงๆมันไม่ได้มีแค่ค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งคือค่าเสียเวลา ถ้าเมื่อไหร่คุณวางแผนว่าคุณจะขายทรัพย์นี้ออกภายใน 3 เดือน มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นสำหรับทรัพย์ที่มีคนอยู่อาศัย เพราะมันต้องมีเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้เขาย้ายออกด้วยเช่นกัน มีคุณสามารถลงทุนได้ค่ะ ฝนสรุปนะคะ ของเป็นแสนเป็นล้านดูก่อนว่าสภาพอสังหามันเป็นยังไงมันโทรมแค่ไหนนะคะ แล้วก็ข้อที่ 2คุณต้องดูว่าอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนี้มีคนอยู่ไหม เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มีคนอยู่ คุณอาจจะต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นทั้งต้นทุนด้านเงินและเวลา ถ้าใครชอบความรู้ในการลงทุนทรัพย์บังคับคดี คุณต้องไม่พลาดนะ ติดตามในเพจฝนได้เลย ตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุน แต่ถ้าคุณอยากเริ่มต้นลงทุนกับกรมบังคับคดี และอยากจะมีคู่มือที่เป็นสูตรลัดที่จะช่วยให้คุณประมูลทรัพย์ได้อย่างง่ายๆเนี่ยมี E-Book สูตรลัดประมูลทรัพย์จับเงินล้านแบบง่าย เป็น E-Book ที่ฝนรวบรวมทั้งความรู้และประสบการณ์จะช่วยคุณลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นกรมบังคับคดีที่มันมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดมากมายเนี่ยได้อย่างถูกต้องและก็ได้ผลตอบแทนอย่างน่าพึงพอใจ E-Book เล่มนี้สอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงทำให้คุณสามารถประมูลได้ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ E-Book เล่มนี้แถม mini course Online พร้อมไลน์กลุ่มปิดที่เป็นไลน์กลุ่มส่วนตัว แลกเปลี่ยนความรู้อัปเดตความรู้ในเรื่องกรมบังคับคดีให้คุณตลอดเวลา และประสบการณ์ในราคาหลักพัน เพื่อเอาไปสร้างเงินหลักแสนหลักล้านฝนไม่อยากให้คุณพลาดค่ะ สนใจติดต่อได้ที่ LINE @TUMFON ยินดีและรอเจอพวกคุณในกลุ่ม LINE นะคะ